สวัสดีค่ะโค้ชพี่เจี๊ยบลูกศิษย์แม่มดกัญชารายงานตัวนะคะวันนี้คุยกันถึงเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะเราจะเจอกันทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่สิบห้ากลางเดือนพอดีนะคะมิถุนายนเป็น ช่วงกลางเดือนแล้วนะเดือนนี้เป็นไงคะเงียบกันไหมคะมีใครไปฉีดวัคซีนกันแล้วบ้างคะมีใครไปฉีดกันวัคซีนกันแล้วบ้างแล้วมีผลข้างเคียงอะไรบ้างคะเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของยานะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาหารก็เป็นยาได้ถ้าเรากินอาหารให้เป็นยาอันนั้นจะไม่มี side effect ไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาวสวัสดีค่ะคุณดารินสวัสดีนะคะนะคะยามันมีกินมากก็เป็นโทษนะกินโดยที่ไม่รู้นะคะก็เป็นโทษนะคะอาหารก็เช่นกันค่ะไม่เฉพาะกับยาทุกอย่างค่ะนะคะเขาเรียกว่าเป็นเหรียญสองด้านนะคะมันมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่ายาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นยารักษาโรคเนี่ยมันป้องกันอะไรได้บ้างแป๊บนึงนะ นะคะ ยามันจะมีสองแบบค่ะคือยาจากธรรมชาตินะคะยาจากธรรมชาติเช่นจากอาหารก็ถือว่าเป็นยานะคะจากพืชสมุนไพรก็ถือว่าเป็นยารักษาด้วยเช่นกันแต่ยายาในโลกนี้มีสองแบบคือยาที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ยาที่เป็นสารเคมีที่ปรุงแต่งกันขึ้นมานะคะยาทั้งสองแบบนี้ถ้าหากว่าไม่มีความรู้ในการใช้ใช้ผิดประเภทก็อาจจะส่งผลต่อร่างกายเราได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้กันว่านะคะการที่เราจะกินยาทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติหรือ จากเคมีนั้นนะคะหากเรามีความรู้แล้วมันก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะคะยาธรรมชาติอะไรบ้างก็คือการกินอาหารให้เป็นยานะการกินสมุนไพรหรือการใช้สารสกัดจากธรรมชาติมาเป็นยาซึ่งณเวลานี้นะคะจากธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะที่เราสนใจกันมากที่สุดก็คือเรื่องของสารสกัดกัญชานะคะณวันนี้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็เช่น ที่ช่วยในเรื่องของโควิดได้ช่วยป้องกันการอักเสบช่วยป้องกันไวรัสได้นะคะกัญชาก็ตัวหนึ่งที่ป้องกันได้นะคะ นะคะตัวที่สองก็คือตัวฟ้าทะลายโจรนะคะซึ่งต้องใช้อย่างมีความรู้ใช้ต่อเนื่องไม่ได้ใช้เมื่อเป็นมีอาการแล้วนะคะถึงจะใช้จำไว้นะคะว่าฟ้าทลายโจรใช้เมื่อมีอาการแล้วแล้วก็ใช้ประมาณไม่เกินห้าวันแล้วต้องหยุดใช้นะคะไม่งั้นแทนที่จะไปช่วยในเรื่องของ การดูแลเรื่องปอดกลับไปทำให้ปอดเกิดความชื้นนะคะแล้วก็อะไรอีกคะพวกขิงนะคะขมิ้นชันที่มีสาร ที เอช ซี เช่นกันนะคะอาหารพวกนี้นะคะเป็นอาหารจากธรรมชาตินะคะใช้อย่างถูกวิธีก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือซึ่งเราใช้กันเยอะมากนะเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไปหาหมอแล้วก็รับยาเคมีมานะคะส่วนยาเคมีนั้นเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้างเป็นกลุ่มยาที่ใช้บำบัดโรคเช่นกันนะคะนะคะ ในภาวะที่ร่างกายของเราเป็นปกติเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเนาะนะคะ คนปกติไม่มีอาการอะไรของโรคเลยนะคะนะก็ไม่ต้องมี ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้ยานะถ้าหากว่าร่างกายไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรนะส่วนคนที่ไม่ปกตินี่แหละค่ะนะคะจะมีความไม่ปกติอยู่สองสาเหตุด้วยกันนะสำหรับคนที่ไม่ปกตินะสาเหตุแรกก็คือนะคะไม่ปกติมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งอันนั้นนอกเหนือการควบคุมนะคะเกิดจากกรรมพันธุ์หรือว่าเกิดจากการคลอดแล้วกำเนิดออกมาแล้วมีความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเกิดจากความไม่ปกติของการทำตัวเองนะคะของการใช้ชีวิต คุณสุนทรบอกว่าแชร์แล้วขอบพระคุณมากค่ะของการใช้ชีวิตหรือการใช้ชีวิตการกินอาหารพร่ำเพรื่อกินอาหารมากไปกินอาหารน้อยไปกินอาหารไม่พอนะคะขาดไปน้อยไปมากไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเราเรียกว่าโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายหรือ พี ซี ดี นะคะโรคที่เกิดจากความบกพร่องนะคะของของร่างกายของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการกินอาหาร ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เช่นการกินอาหารขยะนะคะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดกินอาหารที่มีไขมันสูงนะคะกินอาหารที่ หมักดองสิ่งพวกนี้นะคะเป็นอาหารที่ ไม่ก่อให้เกิดผลดีในระยะยาวต่อร่างกายแล้วทำให้ร่างกายของเราทำงานหนักนะคะหรือ อีกอย่างที่สำคัญก็คือในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะนะขับถ่ายไม่เป็นระบบนะคะ ขับถ่าย ประมาณว่าขับถ่ายไม่ดี <laughs> เกิดการขับถ่ายนี้เพราะอะไรก็เพราะเรื่องอาหารการกินเช่นกันหรือการไม่ออกกำลังกายการขาดการพักผ่อนเกิดความเครียดในร่างกายนอนหลับไม่เต็มที่สิ่งเหล่านี้นะเกิดจากการใช้ชีวิตล้วนๆเลยนะคะซึ่งการเจ็บปวดทั้งสองการเจ็บปวดทั้งสองแบบนี้ค่ะมีหลักการของการหายอันเดียวกันคือนะมีหลักการหายไหมสามารถทั้งสองโรคเลยนะสามารถที่จะหายได้นะหนึ่งคืออะไรคือการหยุดใส่พิษเข้าไปในร่างกายนะคะถ้าหากว่าร่างกายมีพิษอยู่ เอาพิษออกนะคะเอาพิษออกแล้วอย่ารับพิษเพิ่มพิษที่ว่านี้คือพิษอะไรบ้างนะคะก็คือพิษที่เกิดจากสารเคมีที่มาในรูปของอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นเครื่องปรุงรสชาติต่างๆนะคะ มีผงชูรสนะคะมีอาหารแปรรูปน้ำตาลเคมีไขมันเทียมไขมันทรานนะคะหรือพวกยาเคมีต่างๆนะเครื่องปรุงรสหมักดองต่างๆอาหารแปรรูปไขมันสูงอาหารพวกกุนเชียงอาหารที่ใส่พวก สารเคมีใส่พวกสารกันบูดอะไรต่างๆนานาเหล่านี้อันนี้คือพิษซึ่งถามว่าปัจจุบันนี้กินกันเยอะไหมกินกันทุกครัวเรือนเลยนะคะน้ำตาลนะคะก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นพิษเหมือนกันทีนี้เราจะทำอย่างไรที่เราจะหยุดพิษที่เราเป็นแล้วนะเราต้องเอาระบายมันออกไปเพราะปกติแล้วแม้ร่างกายของเราไม่ได้กินอาหารเข้าไปนะธรรมชาติของตับมันก็จะผันพิษออกมาอยู่แล้วนะคะ พิษที่มันออกมามันออกมาไว้ในลำไส้ก็คือพวกอุจจาระนะคะก็คืออุจจาระนะคะ ก็คือในอุจจาระของเรานี่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามันออกไปนะคะนะคะเราจะต้องออกมันออกไปการขับถ่ายนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องขับถ่ายถึงวันถึง สามถึงห้า ครั้งนะคะ ซึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะปกติเนี่ยเราคิดว่าเราถ่ายทุกวันวันละหนึ่งครั้งก็ถือว่าดีแล้วปกติพี่เจี๊ยบเองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เจี๊ยบเป็นคนที่เวลาถ่ายเนี่ยเจ็ดวันแปดวันสิบวันถ่ายครั้งหนึ่งนะคะเคยเล่าให้ฟังเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่แล้วเราก็ถ่ายทุกวันวันละหนึ่งครั้งเราถือว่าสบายมากแล้วเราถ่ายวันละหนึ่งครั้งแต่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวร่างกายมันปรับถ้าเราออกกำลังกายเรากินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์เข้าไปมันปรับค่ะตอนนี้พี่เจี๊ยบณเวลานี้พี่เจี๊ยบถ่ายวันละ สามถึงสี่ ครั้งโอ้ไม่เคยคิดนะคะว่าเราจะถ่ายวันหนึ่ง สามสี่ ครั้งได้แต่ปัจจุบันนี้เหมือนร่างกายมันปรับเปลี่ยนนะคะมันปรับเปลี่ยนจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยออกกำลังกายตอนนี้ออกกำลังกายทุกวันเลยเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือการเอาพิษออกจากร่างกายเป็นการระบายพิษนะคะนะถ้าเราทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์เข้าไปนะคะมันก็สามารถที่จะช่วยได้เนี่ยการเลือกที่จะใช้ยาเช่นเวลาเราปวด ตามข้อการปวดนี่ก็มันเกิดจากอะไรเกิดจากพิษนี่แหละค่ะนะเกิดจากพิษในร่างกายนะคะพิษในร่างกายที่เรากินเข้าไปเยอะๆมันส่งผลไปส่งตามข้อต่างๆสังเกตให้ดีนะคะว่าคนเราเนี่ยค่ะที่อยู่ที่ทานยากันทุกวันทุกวันเนี่ยนะทุกตัวเลยยาไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดยาลดความดันนะคะยา ช่วยเรื่องต่างๆเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าหากว่าเรากินยามากเกินไปมันก็จะเป็นโทษกับร่างกายของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ในเลือดใช่ไหมคะหน้าที่ของเม็ดเลือดก็คือนำสารอาหารไปส่งเซลล์แล้วก็นำสารพิษออกมานะคะนำสารพิษออกมาจากร่างกายนี้ทีนี้สารพิษน่ะที่เอาออกมาจากร่างกายเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนก่อนมันอยู่ที่ตับก่อนเนาะนะคะตับจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ตับจะเอาออกมาในรูปของอุจจาระนะคะอุจจาระนี้มันก็จะถูกออกไปแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ถ่ายล่ะคะ ถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่ถ่ายโดยเฉพาะตอนนี้พี่จะมีลูกไข้โดยเฉพาะใครรู้ไหมคะโดยเฉพาะลูกไข้ที่ทานที่ใช้กัญชาค่ะลูกไข้ที่ใช้กัญชาหรือลูกไข้ที่ติดเตียงลูกไข้ที่ใช้กัญชาและติดเตียงส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายนะ เวลาเราใช้กัญชาเนี่ยหนึ่งนะคะกัญชามีโอกาสที่ทำให้เราท้องผูกได้กัญชาจะทำให้เราคอแห้งได้นะคนที่ ใช้กัญชาเนี่ยนะคะจะสังเกตว่าคอจะแห้งนะคะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นจิบน้ำนะคะน้ำก็ค่อยๆจิบเนาะอย่าดื่มทีเดียวพรวดพราดนะคะอย่างน้อยนะคะครึ่งแก้วทุกชั่วโมงประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาบางคนลูกไข้บางคนนอนติดเตียงการนอนติดเตียงนานๆเนี่ยมันจะทำให้ระบบการลำไส้ของเราไม่ไม่เคลื่อนไหวมันก็เกิดทำให้ ไม่ถ่ายได้เพราะฉะนั้นการขับถ่ายเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะแต่ที่เราท้องผูกนั้นเกิดจากอะไรบ้างหลายสาเหตุด้วยกันนะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท้องผูกแล้วทำให้เราไม่ถ่ายเนี่ยการมันส่งผลถึงโรคอะไรบ้างหนึ่งนะคะที่พื้นฐานเลยโรคที่เรา เป็นกันมากที่สุดเลยนะก็คือในเรื่องของภูมิแพ้นะคะบางคนก็ไม่ทราบหรอกว่าภูมิแพ้เกิดจากอะไรนะมีการคัดจมูกมีการจมูกตันหายใจลำบากนั่นคือเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะของลมนะคะเรียกว่าลมลมปราณในลำไส้ใหญ่นะคะมันเกิดการติดขัดนะคะนั่นแหละมันก็เลยทำให้เราไม่ถ่ายทีนี้การที่เราไม่ถ่ายสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะร้อยแปดเลยนะคะสาเหตุเกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไป มีกากใยน้อยนะคะเพราะว่าเราไม่ทานผักนะบางคนไม่ชอบไม่ชอบทานผักไม่ชอบทานผลไม้เลยนะทานแต่อาหารพวกแป้งนะทานแป้งทานอาหารสำเร็จรูปมากเกินไปหรือกินขนมกรุบกริบขนมกรอบมากๆเกินไปกินเนื้อสัตว์เยอะเกินไปนะนะแล้วก็กินอาหารที่มีรสเผ็ดมากเกินไปสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท้องผูกได้นะนอกจากนั้นแล้วการดื่มน้ำนะคะก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ลำไส้ของเราแห้งนะเมื่อลำไส้ของเราแห้งเนี่ยอุจจาระของเราก็จะเป็นก้อนแข็งคล้ายขี้แพะ นะคะอุจจาระเป็นก้อนเล็กๆเลยเนื่องจากว่าดื่มน้ำน้อยเพราะน้ำจะเป็นตัวที่ไปอุ้มนะคะไปอุ้มไปล้างพิษในลำไส้ด้วยแล้วก็ไปอุ้มอุจจาระให้มีให้มีน้ำอุ้มอยู่มันก็จะทำให้ถ่ายได้ง่ายนะคะทีนี้ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้หรือบางคนอายุมากขึ้นแล้วเมื่ออายุมากขึ้นบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องของการ แรงขับค่ะการแรงขับที่จะถ่ายเนี่ยบางทีมันไม่มีแรงพอนะคะโดยเฉพาะคนที่อย่างที่บอกคนที่ป่วยคนที่นอนติดเตียงเนี่ยบางทีมันไม่มีกำลังพอที่จะถ่ายออกมาได้นะเพราะฉะนั้นอุจจาระมันก็จะคาอยู่ในลำไส้ซึ่งเป็นอันตรายมากโดยเฉพาะตัวนี้นะเป็นตัวสาเหตุหลักสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้หรืออาการนอนดึกบางคนนอนดึกนอนไม่เป็นเวลามันก็จะทำให้เกิดอาการร้อนในซึ่งถ้าหากว่าเป็นประจำเนาะนะคะนอนดึกเป็นประจำก็ส่งผลให้การขับถ่ายแย่ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหรือบางคนเนี่ยไม่ถ่ายเมื่อไม่ถ่ายแล้วทำยังไงคะวิธีแก้ไขก็คือทานยาถ่ายหากว่าทานยาถ่ายพึ่งยาถ่ายบ่อยๆเกินความจำเป็นมันจะทำให้ลำไส้ไม่ทำงานนะเพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งยาถ่ายอยู่เสมอๆเลยซึ่งไม่เป็นผลดีนะคะอุจจาระที่ดีตอนเช้าตื่นขึ้นมาสังเกตอุจจาระตัวเองเนาะตื่นเช้าขึ้นมาอุจจาระนั้นที่ดีควรจะเป็นยังไงฮะอุจจาระที่ดีก็ควรจะเป็นลักษณะขนาดยาวเหมือนกล้วยหอมเลยนะคะสีก็อ่อนๆนะคะ มีลักษณะเขาเรียกว่าลอยอยู่ในน้ำ <laughs> ใครทานข้าวอยู่ตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะนะคะจะลอยอยู่ในน้ำนะคะแต่ในลักษณะของอุจจาระที่ไม่ดีจะมีลักษณะ สีสีมันเข้มค่ะเพราะกินเนื้อสัตว์เยอะเนาะสีจะเข้มนะคะลักษณะมันจะเล็กนะคะมันจะเล็กแล้วก็จับตัวกันแน่นเวลาถ่ายออกมาแล้วก็จะจมเพราะมันมันไม่มีน้ำอุ้มอยู่อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือลักษณะของอุจจาระเราสามารถสังเกตได้เราสามารถจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะการบำบัดอาการของท้องผูกทำยังไงก็คือดื่มน้ำเลยค่ะตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกเลยต้องดื่มน้ำตื่นขึ้นมาดื่มน้ำให้ได้ สองถึงห้า แก้วเลยถ้าทำได้เพราะอะไรเพราะก่อนหลังจากที่เรานอนไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยเราไม่ได้ดื่มน้ำร่างกายขาดน้ำไปหลายชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้ กระตุ้นค่ะมันจะกระตุ้นลำไส้ให้เกิดการขับถ่ายได้แล้วช่วงเวลาที่ร่างกายเราขาดน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลให้เราไม่กระฉับกระเฉงไม่สดชื่นนะเพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาพยายามดื่มน้ำให้ได้นะสองแก้วถึงห้าแก้วให้ได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะแก้ไขในเรื่องของระบบการย่อยให้ดีนะจะได้ไม่เกิดการหมักหมมนะทำให้น้ำในลำไส้ไม่แห้งไปด้วยนะการใช้ยาถ่ายบางครั้งถ้าเกิดไม่ถ่ายก็จำเป็นต้องใช้แต่อย่าใช้พร่ำเพรื่ออย่าใช้บ่อยๆนะการดีท็อกซ์นะคะก็จำเป็นต้องดีท็อกซ์โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งมีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายออก สามสี่ ครั้ง ห้า ครั้งต่อวันเลยเพื่อที่จะเอาของเสียออกจากร่างกายนะคะนะคะมาอย่างน้อยนะคะใครที่ถ่ายอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ถ่ายอันนี้ถือว่าผิดปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำดีท็อกซ์นะบ้างนะคะคนปกติเลยนะส่วนคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ะควรจะต้องมีการดีท็อกซ์นะ สามสี่ ครั้งต่อวันแล้วถ้าเผื่อทำแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะที่เวลาดีท็อกซ์ร่างกายแล้วเนี่ยค่ะนะคะ ควรจะต้องทานโปรไบโอติกเข้าไป เพื่อที่จะทำให้เกิดความสมดุลเพราะว่าร่างกายมันขาดเนาะเพราะว่าในลำไส้ของเรามันมีทั้ง แบคทีเรียชนิดดีเนาะมีเยอะอยู่ในนั้นแล้วเวลาเราถ่ายออกมาสมมติเราดีท็อกเนี่ยค่ะออกมาวันละ สาม สี่ ห้า ครั้งเนี่ยนะคะตัวแบคทีเรียชนิดดีมันก็จะออกมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินโปรไบโอติกนะคะเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเกิดความสมดุลมีความสมดุลของเขาเรียกว่าน้ำเมือกในลำไส้นะคะโปรไบโอติกมีอะไรบ้างอะคะก็มีพวก โยเกิร์ตนะคะเป็นโยเกิร์ตนะ เป็น กิมจินะคะได้นะพวกกิมจิพวกโยเกิร์ตนะพวกประมาณนี้ค่ะของถึงจะเป็นของหมักดองแต่เราทานได้เพราะว่ามันมีโปรไบโอติกอยู่นะคะการออกกำลังกายก็ช่วยทำให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวได้หรือการเล่นนะคะถ้ายังไม่ ไหวก็คือเล่นฮูลาฮุกอะค่ะนะคะมันทำให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวการเต้นแอโรบิกการเล่นโยคะนะคะการบิดตัวการบริหารร่างกายตามสภาพร่างกายนะอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของลำไส้ได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสมุนไพรช่วยในการถ่ายถ้าเกิดกรณีที่เราไม่ถ่ายสมุนไพรเช่นส้มแขกนะมีส้มแขกมีตัว มะขามนะช่วยได้เลยมีตัว อะไรอะ หลายตัวเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเดี๋ยวพี่เจี๊ยบแจ้งอีกทีนะคะนะคะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวตัวระบายธรรมชาติเลยนะตัวระบายเช่นเกลือนี่แหละค่ะเอาเกลือเกลือชมพูเนาะเกลือชมพูนะคะสักสามส่วนนะคะมีเกลือชมพูสามส่วนแล้วก็มีมะขามเจ็ดส่วนบอระเพ็ดด้วยตอนนี้นะบอระเพ็ดผสมกันนะผสมกันแล้วก็ ใช้น้ำผึ้งเนี่ยค่ะ นะคะปั้นนะปั้นเป็นลูกกลอนนะคะขนาดเท่าเม็ดพุทรานะคะแล้วก็ทานนะคะหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดแล้วแต่ธาตุหนักธาตุเบาสังเกตตัวเองเนาะธาตุหนักธาตุเบาถ้าธาตุหนักก็สองเม็ดนะคะเช้าหนึ่งเม็ดเช้าเย็นถ้าหากว่าธาตุเบานะคะก็หนึ่งเม็ดก่อนนอนก็ได้นะคะนะคะอันนั้นสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะเราก็ใช้น้ำเนี่ยค่ะน้ำเสร็จน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็มะนาวสี่ลูกมะนาวช่วยในเรื่องของการการขับถ่ายได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เกลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนะคะแล้วก็ชงค่ะเอาเกลือนะละลายน้ำร้อนเลยแล้วก็ผสมกับน้ำมะนาวนะคะแล้วก็น้ำดื่มนะดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรก็คือดื่มได้ทั้งวันเลยนะคะอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วันนะคะนะดื่มแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วันไม่ต้องดื่มทุกวันนะคะหรืออีกอย่างก็คือน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอ่อนก็ช่วยได้ค่ะน้ำมะพร้าวอ่อนสักหนึ่งหรือสองลูกเนี่ยนะคะตอนท้องว่างเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการระบายได้ดีนะหรืออีกอันนึงก็คือใครมีรำข้าวนะเราก็ใช้รำข้าวเนี่ยค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะกับน้ำหนึ่งแก้วนะต้มนะคะพอเดือดก็ยกลงแล้วก็ตั้งไฟให้เย็นก่อนแล้วก็ดื่มเป็นยาระบายนะเป็นยาระบายท้องได้เลยหรืออีกอย่างก็คืออันนี้สำคัญด้วยไอตัว เม็ดมะรุมค่ะตัวเม็ดมะรุมนี่แหละค่ะนะคะวันละ สามสี่ เม็ดนะคะถ้าหากว่าถ่ายน้อยก็กินเพิ่มได้เลยถ้าถ่ายมากก็ลดลงนะคะปรับตามธาตุหนักเบาของแต่ละคนนะคะแต่ว่าไม่ต้องทานทุกวันนะคะอาทิตย์ละวันก็พอนะคะเป็นการดีท็อกซ์เอาของเสียออกจากร่างกายล้างพิษออกจากลำไส้นะคะแล้วอีกอันนึงก็คือแกงขี้เหล็กนะนะบางคนชอบนะแกงขี้เหล็กนี่ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าการขับถ่ายได้ดีนะนอกจากนั้นแล้วไอ้นั้นที่สำคัญนะ มันถ่ายได้ง่ายมากเลยก็ถ้าคนอยู่ใต้ก็จะรู้จักคือสตอนะสตอเนี่ยแต่ว่ากินมากก็ไม่ดีไตมีปัญหาแต่สตอเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเบาหวานด้วยเนาะนะช่วยในลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยสตอเนี่ยมันโอ้กินไปเช้านี้นะเช้าอีกวันรุ่งขึ้นเนี่ยถ่ายออกเกลี้ยงท้องเลยถ่ายออกดีมากแต่กลิ่นมันจะแรงเอาสักหน่อยเท่านั้นเองนะคะหรืออย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำขิงค่ะนะคะดื่มน้ำขิงน้ำขิงกับ มะขามแขกเนี่ยก่อนนอนเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่าบ่อยนะคะอย่าบ่อยสักสลับกันนะคะอาทิตย์ละครั้งหนึ่งก็พอหนึ่งนะคะนะคะไอ้นี่ก็ดีค่ะน้ำมะขามไอ้ลูกมะขามป้อมเนี่ยค่ะนะลูกสมอก็ได้เอามาสักสิบลูกเลยนะคะแล้วก็มาต้มน้ำดื่มนะต้มน้ำสักสองสามแก้วแล้วก็ดื่มนะเป็นยาระบายได้ดีอีกอันนึงกล้วยค่ะอย่าลืมนะคะนะคะใครมีกล้วยอยู่ที่บ้านนะกล้วยน้ำว้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีเลยสักสองลูกถึงสี่ลูกนะเพื่อระบายนะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะช่วยดูดพิษออกจากร่างกายด้วยนะอ่าหรือไม่ก็ง่ายๆเลยนะคะง่ายที่สุดเลยนะก็คือน้ำมะพร้าวสกัด น้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่แหละค่ะนะตื่นเช้าขึ้นมาสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ดื่มน้ำตาม สองสาม แก้วนะคะมันจะช่วยในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะหรืออีกอันนึงก็อย่างที่บอกก็คือทานโปรไบโอติกด้วยในกรณีที่เราถ่ายบ่อยๆนะคะเราถ่ายบ่อยๆถ่ายหลายครั้งต่อวันเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มตัวโปรไบโอติกนี้มันก็จะมี ในผักในอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่ ร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวเราต้องขับพิษออกจากร่างกายในกรณีที่คนที่เป็นมะเร็งก็เช่นกันนะคะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเราจะเป็นต้องเอาพิษออกจากร่างกายเพราะว่าในลำไส้ของเราเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าในส่วนเป็นส่วนลำไส้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ สัมผัสกับพิษมากที่สุดสำหรับคนที่ถ่ายยากนะคะถ่ายยากถ่าย ผูกตลอดเวลาในโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้สูงมากเลยนะเพราะว่าลำไส้เนี่ยเป็นส่วนที่ได้รับพิษนะสัมผัสพิษตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเราก็ถึงต้องพยายามที่จะต้องกินผักให้เยอะๆนะคะเพราะผักเนี่ย มันจะเป็น วิตามินนะคะตัวผักนี้มันจะเป็นเหมือนไม้กวาดไฟเบอร์แล้วก็ใยเขาเรียกว่าใยของผักเส้นใยของผักเนี่ยอันนี้นะมันย่อยไม่ได้เนาะเส้นใยของผักมันจะย่อยไม่ได้แต่ตัวที่มันย่อยไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม้กวาดนะคะนะคะเข้าไปกวาดลำไส้ของเราให้สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นส่วนลำไส้จะเป็นส่วนที่สัมผัสพิษมากที่สุดเลยเราต้องถ่ายออกมาทุกวันเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ถ่ายจะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อเราไม่ถ่ายนะสิ่งสำคัญคือร่างกายมันจะดูดนะลำไส้ของเราเนี่ยมันจะดูดเอาน้ำค่ะเอาน้ำออกกลับเข้าไป กลับเข้าไปให้ร่างกายส่งเข้าไปในเลือดอีกครั้งมันก็ทำให้คนคนนั้นน่ะหนึ่งนะคะก็คือว่า ตับ จะไม่สะอาดนะคะตับจะทำงานหนักแล้วตับจะมีพิษเยอะทำให้หน้าตาทำให้เป็นฝ้าได้ง่ายๆเลยนะคะอันนั้นก็นะคะก็ผิวพรรณไม่สดใสเลยนะหรือไม่คนที่กินพวกโปรตีนเยอะๆโปรตีนเนี่ยถ้าเรากินมากไปเนี่ยความจริงร่างกายของเราต้องการโปรตีนนิดเดียวค่ะนะคะต้องการโปรตีนแค่หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะคะส่วนคนที่ออกกำลังกายเยอะๆนะคะก็อาจจะต้อง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะคะแต่ถ้าหากว่า เรากินมากเกินไปนะคะเรากินมากเกินไปนะคะมันไม่ส่งผลดีแต่ว่านั่นเป็นผู้ใหญ่นะคะคือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลแต่ถ้าเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นอันนั้นแน่นอนที่สุดเขามีความจำเป็นที่ยังต้องใช้นะคะเพราะเขาต้องเจริญเติบโตนะคะต้องใช้โปรตีนเยอะอันนั้นไม่มีปัญหาเพราะร่างกายระบบการเผาผลาญมันดีอยู่แล้วแต่สำหรับผู้ใหญ่นะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุมากแล้วเนี่ยมันทำให้ย่อยยากนะคะกินโปรตีนเข้าไปมากทำให้ย่อยยากนะคะแล้วก็ มีปัญหาได้นะสิ่งที่มีปัญหาอันนึงก็คือเมื่อมันย่อยยากนะคะมันก็จะเกิดกรดยูริกนะคะในร่างกายถ้าหากเรากินมากเกินไปกรดยูริกส่วนเกินมัน ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเข้าไปในกล้ามเนื้อแล้วมันก็จะตกตะกอนเป็นผนึกนะคะมีลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะแหลมแหลมนะมันทำให้รู้สึกปวดนะปวดเมื่อยตัวนะคะแล้วก็เวลาเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมันจะเกิดอาการปวดนะคะถ้ากรดนี้ไปตกตะกอนในบริเวณข้อต่อนะ อยู่ในข้อต่อข้อนิ้วข้อเข่าข้ออะไรประมาณนี้ก็จะเกิดการปวดได้เลยนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่ก็ไม่ควรทานก็คือพวกน้ำตาลซึ่งเราพูดกันเสมอนะคะว่าไอ้น้ำตาลหรือของหวานต่างๆเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะว่าน้ำตาลหรือของหวานเนี่ยมันจะไปกดภูมินะคะจะไปกดภูมิกดการทำงานของภูมิกันในร่างกายมันทำให้ลดความสามารถในการที่จะกำจัดเชื้อโรคเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาร่างกายของเราเนี่ยเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยไม่สามารถกำจัด เชื้อโรคที่เข้ามาตอนนั้นได้มันก็จะเกิดเป็นโรคติดเชื้อต่างๆได้การกินน้ำตาลมากไปมันก็ทำให้แหล่งที่สะสมวิตามิน บี ในร่างกายของเราหมดลงนะคะการกินน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลฟอกขาวเนี่ยนะมากไปมันจะไปกระตุ้นเขาเรียกว่าไปกระตุ้นตับอ่อนให้ทำงานหนักนะคะ นะคะตับอ่อนทำงานหนักตับอ่อนก็พยายามที่จะผลิตอินซูลินให้ได้เยอะๆนะเพื่อที่จะ จับน้ำตาลไปส่งเซลล์นะมันก็จะทำให้ น้ำตาลที่ออกมาเป็นน้ำตาลส่วนเกินนะคะเป็นไขมันแล้วก็อินซูลินส่วนเกินนี้นะคะมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงกว่าปกติเมื่อน้ำตาลในเลือดต่ำลงมากๆมันก็เกิดอาการอยากกินน้ำตาลใช่ไหมอยากกินของหวานมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นวงจรที่เขาเรียกว่าซับซ้ำซากซ้ำซากเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดทำให้เกิดภาวะที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองได้นะเพราะฉะนั้นน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้นะคะ เป็นผลให้ไขมันในเลือดสูงนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะพวกนี้มันก็เลยส่งผลให้เกิดเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าหากว่าเรามีความรู้นะคะเราก็พยายามที่จะ เลิกกินของที่มันเสี่ยงนะต่อการที่จะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆมากมายซึ่งโรคแรกที่เกิดขึ้นในร่างกายในกรณีที่ร่างกายเราเสื่อมแล้วนั่นก็คือเรื่องของเบาหวานนะคะการกินเนี่ยเรากินข้าวถูกไหมคะกินมาตั้งแต่เกิดเลยกินมาตลอดเลยนะกินตอนแรกๆเนี่ยกินก็ไม่เป็นไรเพราะอายุยังน้อยมันก็เผาผลาญพลังงานได้หมดพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยระบบการเผาผลาญมันก็แย่ลงร่างกายมันทรุดโทรมกินเท่าเดิมไม่ได้นะผู้สูงอายุก็เลยไม่ต้องกินเยอะแต่ให้กินบ่อยๆได้ค่ะกินกินน้อยๆแต่กินทีละหน่อยทีละหน่อยเพราะระบบร่างกายการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะมันเสื่อมลงแล้วนะคะตับอ่อนก็ผลิตอินซูลินได้ไม่ดีเท่าสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะฉะนั้นอาหารการกินถือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเป็นเบาหวานซะแล้วเนี่ยเกิดเป็นเบาหวานขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็มีโรคอื่นๆตามมาอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราก็พยายาม กินอาหารให้เป็นยา กินพอดีที่ร่างกายเราต้องการนะคะ กินโปรตีนพอสมควรนะ กินคาร์โบไฮเดรตขอให้เป็นขัด ไม่ขัดขาวนะคะ มาเมื่อไม่ขัดขาวเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำตาลเนี่ยค่อยๆออกมานะคะ ร่างกายเราก็ค่อยๆเอาไปใช้งานนะคะ ร่างกายก็จะทำงานไม่หนักนะ กินวิตามินนะคะจำเป็นไหมวิตามินจำเป็นมากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ต้องการเยอะ อยู่ในไหนบ้างวิตามินก็อยู่ในผักนะคะ อยู่ในผลไม้ เราก็เลือกกินผลไม้ที่รสไม่หวานนะคะ ถ้าเราอายุมากแล้วหรือคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่เป็นน้ำตาลเนาะที่เป็นของหวานนะคะ เพราะเป็นอาหารของมะเร็ง แล้วก็กินเกลือแร่ร่างกายต้องการค่ะนะคะ น้ำต้องดื่มเยอะๆนะ ไขมันจำเป็นไหมไขมันจำเป็นค่ะ แต่ว่าก็ขอให้เป็นไขมันชนิดที่ดีนะคะ เป็นไขมันที่ เกิดจาก ไขมันจาก น้ำมันมะกอกหรือไขมันจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ อันนี้เป็นไขมันซึ่งร่างกายต้องการเซลล์มันต้องการในการที่ไปไปสร้างสร้างเซลล์ให้โครงสร้างของเซลล์แข็งแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องการโปรตีนไปขยายนะคะ ไปสร้างเซลล์ใหม่นะคะ ต้องการคาร์โบไฮเดรตสร้างพลังงาน ต้องการวิตามิน วิตามินจะไปช่วยในเรื่องของฮอร์โมนต่างๆ มากมาย ในเรื่องของการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย เพราะฉะนั้นทุกอย่างห้าหมู่ต้องกินให้ครบนะคะ น้ำก็ต้องดื่มนะคะ ดื่มค่อยๆดื่มนะคะ ดื่มให้พอเพียงนะคะ กับความต้องการของร่างกาย ดื่มมากไปก็ไม่ดีค่ะ ดื่มน้อยไปก็ไม่ดีค่ะ ปริมาณของน้ำที่จะดื่มขนาดเท่าไหร่ที่จะพอดีกับเรานะคะ ก็คือว่าเอาอายุนี่แหละ เอาน้ำหนักตัวนี่แหละค่ะเป็นหลักคูณด้วย สามสิบนะคะ นั่นก็คือขนาดปริมาณน้ำแต่ละวันที่ร่างกายของแต่ละคนต้องการนะคะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์พอสมควรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ เปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะให้อายุของเรายืนยาวนานไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ต้องเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตใหม่เลยนะคะ นอนหลับให้ได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ กินอาหารที่ดีไม่เครียดนะ เท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพี่เจี๊ยบลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ